สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันหยุดคุณแม่อีกแล้วนะคะ ก็วันหยุดทีไรก็จะมารับเจ้าตัวเล็กนะคะ
ยิงยิงยิงหันหน้ามาอยู่นิ่งนิ่ง บ่ทันออกอยู่ อ่ะยิ้มรอๆกัน โอเค again ผิดโจ ไม่ได้ยิงฟันหรือไม่ได้แปรงฟันเขาถาม
ไม่ได้ยิงฟันแบบนี้
ไม่ใช่ ตอบมา
วันนี้ก็จะสอนการบ้านที่โรงเรียนให้เสร็จเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าน้องจะต้องมีไปเล่นบ้านลมนั่นเองนะคะ ที่ตลาดนั่นเอง บอกแม่วันนี้เรามีนัดบ้านลมนะเพิ่น
ไม่ได้แปรงฟันนะ เก่งมาก จะแต่งประโยคว่าอะไรเปิดเทอม
ไง
มิงสระแอ
แต่ ไอมีอะไรดำๆอ่ะ
ห้ามใกล้เพื่อนที่เป็นหวัด เพราะอะไร
เพราะมันจะติดต่อ
ใช่ แล้วก็จะทำให้เราเป็นอะไร
เป็นว่า
เป็นหวัดได้
เนี่ยแม่ไม่สบายอยู่ใกล้เยอะอยู่ใกล้เยอะอยู่ใกล้เยอะ
ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม
น้องสุกอยู่ใกล้เยอะอยู่ใกล้เยอะอยู่ใกล้เยอะ
โอเคไปเขียนเร็วๆ ไปเขียน ซึ่งก็คือแต่งประโยคเมื่อกี้ว่าอะไรนะ เมื่อกี้พูดอะไร ห้าม
ห้ามใกล้เพื่อนที่เป็นหวัด
โอเค ห้ามใกล้เพื่อนที่เป็นหวัด
เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดนั่นเองนะคะ นี่มากินน้ำส้มเย็นๆชื่นใจเลย ทำการบ้านมาเหนื่อย เหนื่อยทั้งแม่เหนื่อยทั้งลูกค่ะ เสียงนี่แหบไปหมด เติมพลัง
อร่อยไหม โอ้อร่อยเหรอ เว้ย <laughs> มันรสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวๆหวานๆ
โอเค อย่ากินเยอะนะ
เหมือนกินน้ำมะนาว
อย่ากินเยอะ เดี๋ยวไปเล่นบ้านลม คืออะไรอ่ะ
ไข่ตอกพร
โอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบไปิอีก
ก
ไส้กรอกชีสเหรอ กินดูสิ ต้องกินอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ
กินอย่างนี้เลยไหม
แม่เขากินอะไร
นะ ไม่มีซอสใช่ไหม ก็กินแบบนี้เลย ใช่ปะ อร่อยไหมอ่ะ ไม่เอา ไม่กิน
น้ากินนิดเดียว
ไม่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 
แต่ชีสมันจะขม
ไหนไม่เห็นมีชีสเลยไหนดูชีส เห็นมีเลย หรือยังไม่ถึงเหรอ
มันไม่เหมือนไอ้ไส้กรอกนั้น
หรอ เดี๋ยวลองกัด เผื่อเจอ ไอ้ถูกอันไหมเนี่ย
นี่ ฮะ
ถูกอันไหม โอ้ยมีอยู่นี่ไงนี่ไง ไหนไหนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไหนบีบมันออกมาดิ ว้าว <laughs> โอเค ยิ้มสิ อร่อยไหม
เนี่ย
หอมไหม โอ้ my god
วันนี้ก็โชคดีมากเลยค่ะ ไม่มี เด็ก <laughs> มาเล่นอันนี้เยอะเท่าไหร่
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยเลย บ๊ายบายหน่อย สนุกไหม คนไม่ค่อยเยอะ
ปกติถ้ามีเด็กเยอะนี่ก็จะไม่ให้เล่นอันนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันอันตรายนั่นเองเนาะ เด็กค่อนข้างเยอะ
รู้ไหมตอนแม่
มัน หืม
นี่ตอนรู้ไหมตอนอยู่บ้านนอกเขาก็มีนะแบบเนี้ย
หรอ
20 บาท
หรออันนี้เขาให้เล่นแค่20
หนู
นาทีเองเขาให้เล่นแป๊บแป๊บเดียวนะเพราะว่าเขาลดเวลา
เอาช่วงนั้นแม่ก็เพิ่มอีก10 บาทให้หนูหน่อย แม่เดี๋ยวตอนอยู่บ้านนอกหนูก็เล่นอันนี้นะแต่ว่าหนูตีลังกาไปแล้ว
ไปเลย ห้ามทำอันนี้ห้ามทำเพราะหนู
ไม่หนูไม่ได้ทำแบบนั้นหนูทำแบบนี้
เพิ่งกินอะไรไปก็ไม่รู้น่ะห้ามเลยกระโดดน้อยๆพอ กระโดดไกลๆน้องอ่ะน้องนั่งอยู่อ่ะเม้ง แล้วจะลงมาเล่นบ้านลมไหมอ่ะ จะลงมาเล่นบ้านลมไหม ฮะ ค่อยเล่นเหรอระวังนะหมดเวลาก่อนนะจะได้เล่นอันเดียวนะ ไหนดูซิ อยู่ไหนอ่ะ ดำจัง แมง แมง หนูระวังเด็กด้วยนะ หนูระวังน้องด้วยนะ
จะวิ่งขึ้นแบบไม่ถอดถุงเท้าให้ดูมันจะลื่น
หนูระวังน้องด้วยนะโอเคไหม
สัมภาระค่ะทุกคน <laughs> เต็มไปหมด
แม่
ฮะ
जानु न कम कम छ त्यहाँ त तोक्छ।
เดี๋ยวแม่ไปดูกระเป๋าให้ยายเท่าก่อน
ไม่ที่มีถุงด้วยค่ะทุกคนประเด็น <laughs> หอบอย่างนี้แหละ โอเคค่ะ เมื่อกี้ก็ไปแวะร้านทุกอย่าง 20 นะคะ ก็ได้กระเป๋ามาให้คุณยายนะคะ ทุกคน สีสันค่อนข้างแบบ สวยมากค่ะ คนแก่ต้องสีสันฉูดฉาดหน่อย แกจะได้มองเห็นนะคะ ทุกคน เพราะว่าสายตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ อันนี้จะไว้ใส่โทรศัพท์นะคะ นั่งรอลูกเลิกเรียนจนป๊าป๊าเลิกงานแล้วค่ะทุกคน <laughs> เลิกมาก็หิวเลย
ไก่ไก่
ยังโจรนะ
อะไร
ตาดำๆแล้ว
ดำอะไร ใช้ครีมแล้วนี่
เดี๋ยว
ฮะว่ามันใสขึ้นแล้วน่ะ
อ๋อ
เออ
ว่ามันดำคักก็เก่าอะ
ไม่
เช้านี้ส่องมันกระจกอยู่
ไม่มันใสขึ้น
อันนี้มันมีแสงก็คือ
ไม่
ส่องมันเช้านี่ว่าเฮ้ยผมว่าเสียบยาวไหม
เอา กินหมดเลยคำเดียว เดี๋ยวมา ไปซื้อกระเป๋ามาให้ในเท่าใส่โทรศัพท์ อันนี้กระเป๋าเล็กๆ
อ้าววู
โอ้ชาร์จแบตเหรอ
อืม
ใครชาร์จให้
ไม่รู้
เดี๋ยวใส่แล้วนะ ช่องใหญ่นะ เอ้ยใส่ได้พอดีเลย เห็นไหมดีมากเลย แล้วก็อันไหนนะ อันนี้มันเก่ามันพังแล้ว ดู นะ อันนี้กระเป๋าเล็ก กระเป๋าเล็กเดี๋ยวเปลี่ยนให้ยายเลยแล้วกันนะ แล้วเราจะเปลี่ยนให้ยายเลย มีอะไรบ้าง โอ้โหสมบัติ <laughs> พระเกจิ ชื่อดังไหมนะ สมบัติ แน่สำหรับคนแก่จะต้องเป็นสีแบบนี้นะคะ แกจะได้มองเห็น สีสันต้องจี๊ดจ๊าดหน่อยอันนี้เป็นบัตรประชาชนกับบัตรกดตังค์
ไปไหนล่ะไอ้ไม้เม้งอ่ะไปไหนอ่ะ
ไปไหนอีกแล้ว
ฮะ
อยู่กับป๊าปะ
บอกว่าให้มากินเสร็จแล้วเนี่ย
เออให้มันเล่นก่อนเดี๋ยวให้มันกิน เก็บอะไร ฮะ
แม่ไปลูกไปไหน
มันไปเล่นข้างนอก
บอกว่าไปลงน้ำนี่น่ะ
ใส่ได้ไหมวะ ซื้อกระเป๋ามาให้ไหม อันนี้กุญแจอย่างขึ้นหลาย
กุญแจเฮียน
กุญแจ
แม่มึงซื้อ มันมีแต่กุญแจเฮียน
ให้ยายเฒ่าเนี่ย นี่ กระเป๋าไหม อันนี้กระเป๋าไว้ใส่โทรศัพท์ เห็นป่ะเนี่ย ถือได้พร้อม
อันนี้กระเป๋านี่ก็
โทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ในนี่เด้อ นี่เด้อ
เออ
เวลามีคนโทรมาก็แกะออก แล้วก็ อันนี้อีหยังเนี่ย
ไผ
อีหยังเนี่ย
เอาตุ้มหูกูต้น
โอ้
กูถอดไว้
แม่ตุ้มหูละหายอ่ะ
อันนี้มันซอยอันนั้นดอก
หายแล้วที่กั้นอยู่ไหน
ซอยอันท้องเหลียงต่อไว้กิน
ทำไมไม่ใส่
หนูขี้เกียจเป็นลกขี้เกียจเป็นลกหาขี้ที่กัน
ซอยท้องเหลียง กูซื้อใส่อันนั้น
มันสิตัน
100 กว่าบาท
เฮ้ย
กูซื้อใส่ผ้าอุ้ย
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแกะเลยเนาะ
อันนี้หันแม่มึง สิเอาไปใส่เฮียนแม่มึง
แกะใส่อันนี้แกะใส่อันนี้ไว้เปลี่ยนกระเป๋าไงอันนี้มันเล็ก
คือ
เล็ก
บ่อันนั้นใส่สิใส่เสื้อคือหยังแล้วมันขาด
บ่ได้ กระเป๋าใส่โทรศัพท์นี่
อันนี้มันใส่เงินปะนะ <laughs> ใส่อันนั้น
อันนั้นไว้ใส่
ใส่อันกล้วยไปกินไปกินเลยนะสุกไปกล้วย
บ่
บักแม่งได้ใส่สนะแม่บ่ได้นึ่งเขาได้แม่
มา เออบ่ต้อง
นึ่งเขาแม่ก็บ่นึ่งเนี่ยเอาไปกินข้าวเย็นเนี่ย เต็มด้วยเนี่ย
เอาใส่ในนี่นี่จังเป็นกระเป๋าเดียว
ไปเลยนะพ่อ
อ้าวถือมานะ ปวด
เนี่ยเขา
เป็นไง
เจ้าก็มี
เออเดี๋ยว ใส่อันเดียวกัน
ตาเขาเจ้า
ให้มันอยู่น้ำกันนะเออกันเสียก็เสียหมดกระเป๋า
ไว้ กระเป๋าโทรศัพท์ทันแล้ว
เออ
เนี่ยแม่มันซื้อใหญ่แกประมาณหาน้องพาน้องมา
เออหิวแล้วจังพากันกินบ่หิวก็อย่าใจพากันกินอย่าฝ่าพากันกิน
พอมึงกินไปพูดเลย
ให้หิวสักก่อนจังพากันกินมันไปแลนเล่นให้มันเมื่อยๆสักก่อน เออถือจังซั่นเอาใส่ในกระตุกนี่ใส่ในนี่
อันนี้
เออ
อันนี้
อันนี้เอาทิมเลย
อันนี้เอาถิ่มซะเนาะ
เออทิมรถ
นี่มัน
เมื่อที่เอาใส่เอาไว้ใส่อันนี้ก็ได้
เขาเข้ากู
เอาไว้ใส่โทรศัพท์หน่อยก็ได้
อันนี้ใส่โทรศัพท์หน่อยบ่ได้เนาะมันน้อยโพด
เอาใส่น้ำเสียดายให้เทียมัน
เสียดาย
โทรศัพท์หน่อยก็บ่ต้องใส่หมดแบตก็บ่ต้องใส่เลย ใส่อันนี้เพราะว่าอันนี้มีเบอร์มีหยังเรียบร้อย
มันพอใหญ่แดงเลย
มีหมดแล้ว
เออ
แล้วก็ใส่ไว้ในกระตาหมากก็ถือ
บ่ได้ถิ่มดิโทรศัพท์น้อยเนี่ยมันใส่ได้อยู่
ถือไป บ่
ติดเครื่อง
เป็นได เห็นหุงบ่
เห็น
เห็นอยู่แต่โอเค
เป็นหู
เอาถือ
แม่นอยู่นี่อ้วนเอาไป
เอา ยิ้มบ่นะ
โอ้ยเป็นบ้าตาปันไม่ได้กับหลัง
เอา
กูเฮ็ดจั่งใดเขามาบอกกูอยู่นี่กูได้กระเป๋า
ได้กระเป๋า ได้กระเป๋าไหมก็ต้องโซ่ตะนะโซ่แล้วก็ยิ้มพร้อม
กระเป๋า กระเป๋าโทรศัพท์ไปเลย
เออ เอามาใส่ไปนะกระโถนหมาก
โทรศัพท์กูได้สักหน่อย
อยู่ในนี้
ซื้ออะไรกินอ่ะกิน
อันนั้นละ
นั่นล่ะมันเอาไปแล้ว
เออสิไปหาเห็ดนะกินละ
นี่ก็สิลวกให้ไม่ง่ายกินไปง่ายกิน
ไปกัน
ไปกันมึงมากินข้าวมึงได้เข้าไป
อาบน้ำหรือยัง
เขาเจ้ามีบ่จันโจก
อาบน้ำหรือยัง
แล้ว มีเขาเจ้าก็
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอแยกย้ายกันกลับบ้านกันก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย